สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับ ผมปอครับจ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับก็เป็นพี่น้องขอมานะครับ บอกว่าเฮ็ดแจ่วขมให้เบิ่งแน่ครับว่าได้เฮ็ดให้พี่น้องโดนล่ะครับกะมีโอกาสแน่จักนิดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมามีเครื่องปรุงอย่างแน่ครับพี่น้องมาเบิ่งกัน นะครับ อันนี้เป็น พริกป่นครับพี่น้อง อันนี้เป็นผงนัวครับพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ <laughs> อันนี้เป็นดีขมนะครับอยู่ในถุง จ่ากวางเอามานำด้วยครับ อันนี้เป็น เพลี้ยนะครับเพลี้ยอ่อนพี่น้องน้ำปลาเนี่ยข้าวคั่วเนี่ยอันนี้จังสีแขนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นผักหอมมาพี่น้องได้เทศให้เบิ่ง อันใส่พริกผู้ใดมักเผ็ดหลายก็ใส่หลายๆครับพี่น้อง นี่ เอาใส่เบิดเลยพี่น้อง <laughs> ผงนัวครับ นี่ คันมักนัวก็ใส่สิได้หลายนะพี่น้อง <laughs> ผมนี่ทรงมักนัวแน่เนาะเอา น้ำปลาพี่น้องต่อไปกะ ดี นะครับ ดีขม ใส่เข้าไป ใส่เบิดพี่น้อง มาต่อไปกะ เพี้ยครับพี่น้อง เพี้ยอ่อนนะครับพี่น้องต้มเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาคนเบิ่งบัด คนจนมันแข็งแล้วพี่น้องครับขันบ่แข็งใส่เข้าไปอีกครับใส่เพี้ยเข้าไปอีก นะ คน โอ้เริ่มแข็งพี่น้องใส่เข้าไปเอาเบิด ใส่เบิดเลยครับเอานี่เดี๋ยวนิดนึงเบิด นาน ขันบ่แข็งมาได้เฮาก็เอา ข้าวคั่วใส่จักนิดนึงพี่น้อง เพิ่มความแข็งเข้าไปนิดนึงเดี๋ยวสิแข็งโพด หอมหอมข้าวคั่วน้ำแหน่จักนิดนึง งาน สุดท้ายก็ผักหอมพี่น้อง อ๋อซีม นี่ นั่น พอดีเป๊ะพี่น้องครับเดี๋ยวไปซอยเนื้อกันเนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องครับ สวัสดีครับสวัสดีพ่อพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับ พบกับจ่ากวางนะครับช่วงแรงๆเนาะพี่น้องเนาะมาพี่น้องมามื้อนี้เอาจุมาฝากพี่น้องแหละครับถามมาโดนเติบแล้วเนาะว่ายามได้จ่ากวางสิจุเนี่ยครบวงรอบแล้วพี่น้องครับมีตับแน่มีเนื้อแน่ครับพี่น้องนี่ตอนที่ใหญ่ๆเนี่ยจักนิดนึงเนาะ แล้วก็30 กีบครับ30 กีบดำๆเนี่ยอันนี้ยังบ่ได้ซอยครับซอยมาไว้แน่จักนิดนึงอะเนาะ โอ้ผักจะมันหลายครับพี่น้องมื้อนี้อันนี้เป็นสลัดคอสนะครับเทแรกพี่น้องอันนี้ก็เป็นผักแพรวเนาะพี่น้อง มะเขือแน่ หมากมะละพี่น้องนี่ขมๆใส่กันจักนิดนึงเนาะเอามีต้นหอมแน่ล่ะกะผักชีลาว ประมาณนั้นมั้งพี่น้องเบิด มาพี่น้องมา ยาวกับจ่ากวางข้าวเหนียวข้างล่างครับ ตุ้ยข้าวเหนียวก่อนพี่น้องคำใหญ่ๆยาว แจ่ว เฮ็ดให้เบิ่งเลยเด้อครับพี่น้องผู้เพิ่นขอมาเนาะลืมบอกไปเนาะพี่น้องผู้เพิ่นขอมาบอกว่า เฮ็ดแจ่วสูตรแจ่วจ่ากวางให้เบิ่งแน่นะครับเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งตั้งแต่หัวคลิปแล้วเนาะมาพี่น้องมา แบบแคนๆเลยครับพี่น้องแจ่วจ่ากวาง คือมีในแข็งๆนะครับ แกะออกพี่น้อง เนื้อบ่ค่อยเงียบปานใดครับ เรื่องตับ หวานจ่วยๆพี่น้อง <laughs> พาพี่น้องเข้าโครงการนี่คือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ <laughs> ผักในโครงการครับพี่น้อง เดี๋ยว ต้องสดครับ <laughs> สดเนาะพี่น้องเนาะ เอา คนเข้าๆกัน ใส่ตักบ่ขึ้นมันแกนครับพี่น้อง มาแล้วพี่น้อง เสียงหัวกระจายข่าวขึ้นแล้ว <laughs>
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ มีอะไรจะให้รับใช้ก็ด้วยความยินดีนะครับ ก็เป็นเพื่อนสนิทกับอาจารย์เกรียงศักดิ์ ตำนานนะครับ ขอบคุณมากครับ
เอาพี่น้องครับ หัวกระจายข่าวขึ้นเนาะ เดี๋ยวสิมีเพลงขึ้นเนาะ จ่ากวางสิต้องตัดอีกเนาะ อันนี้บ่ได้ตัด ยาวอย่างเดียวพี่น้อง เสียงหัวกระจายข่าวสิขึ้นทันจ่ากวางเนาะ พี่น้องครับ ตอนสุดท้ายของคลิปนะครับเนาะ ก็อยากเฮ็ดเมนูอีสานบ้านเฮานะครับ มาให้พี่น้องเบิ่งอยู่ แต่ว่าเวลาส่วนใหญ่จ่ากวางก็เฮ็ดงานพี่น้องครับ มีเวลาเพียงเล็กน้อยนะครับ ที่มาเฮ็ดคลิป เฮ็ดอาหารมาฝากพี่น้องเนาะ ทุกๆมื้อ ทุกๆแลงเนาะ ก็ต้องขออภัยอีหลี แต่ว่าคันจ่ากวางมีโอกาสมีเวลาเนี่ยนะครับ โอ้ ปีใหม่พี่น้อง สิเฮ็ดมาฝากเด้อครับพี่น้องครับ คันการรับประทานของจ่ากวางไวเกินไปนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ ผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ทุกๆคลิป ทุกๆคอมเมนต์นะครับ ผู้ที่เป็นคอมเมนต์ประจำช่องเนาะ ได้กำลังใจจากพี่น้องคอมเมนต์ทุกๆมื้อแหละครับพี่น้องครับ จังมีจ่ากวางอยู่ในช่องทุกๆมื้อนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ซอยจุ๊ คันผู้ใดบ่รับประทาน กราบขออภัยหลายๆนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้พอไว้ส่ำนี้แหละครับ ข้างหลังก็เป็นแปลงผักบัวคือเก่าครับ เดี๋ยวเสียงเพลงสิขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ได้อิ่มหรอกครับ <laughs> แต่ว่าเสียงเพลงสิขึ้นก่อน เอา อีกจักคำหนึ่งก่อนสิไปแล้วพี่น้องนะ อ่ะ เอาพี่น้องครับ พอไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ
แห่งความสำเร็จ